ทีนี้ก็มาถึงเจ้าประจำต่อไปค่ะ เมื่อผ่าน เอ่อ ซุ้มกล้วยแล้ว ผ่านกูของแท้มาแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอกับป้ายานค่ะ แม่นอกไส้ของกล้วยนะคะ อืม ซึ่งดิฉันเนี่ย เอ่อ เป็นคนตั้งชื่อกลุ่มให้เขาว่า ชนกลุ่มน้อยให้ แล้วเขาก็รู้สึกจะไม่พอใจ เฮ้ย ทำไมเรียกเราชนกลุ่มน้อยนะคะ สะบัดสะบิ้งกันนะคะ อยู่ไปอยู่มาเนี่ย จนกระทั่งปัจจุบันนี้ พึงพอใจในคำว่าชนกลุ่มน้อยของตัวเองแล้วค่ะ พึงพอใจ ก็บอกว่าต่อไปอย่าใจดีรับใครเข้ามาง่ายๆอีกนะครับ ถือเป็นบทเรียนเราอยู่กันแค่นี้ตามประสาชนกลุ่มน้อย แต่เราไม่แทงข้างหลังกันทุกคน พร้อมให้กำลังใจป้ายาน แม่สาเสมอครับ เนี่ย เขาพึงพอใจกับชื่อชนกลุ่มน้อยที่ดิฉันตั้งให้ เพราะตอนนั้นที่ตั้งให้เพราะพฤติกรรมนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ช่องต่างๆเนี่ย มันจะลดจำนวนลงไปเรื่อยๆ จนถูกบีบไปในพฤติกรรมของตัวเอง จนกลายเป็นชนกลุ่มน้อยค่ะ จากที่เคยไปคอมเมนต์สนุกสนานเฮฮา เอ่อ เถียงกับช่องใดก็จะกลายเป็นลดลงไปเรื่อยๆ จนเขาเหมือนว่าน้ำ น้ำมันขอดอะ น้ำในบ่อนะคะ อันนี้เขาพึงพอใจในชื่อที่เราตั้งให้ ก็เหมือนกับกล้วยเหมือนกัน ก็พึงพอใจที่พี่จันสีตั้งให้ เขาก็จะเรียกตัวเอง อีกล้วย อีกล้วย เนี่ยไงคะ ก็เลยจะมองว่าเราอะไปปรามาส ไปทำให้เขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไม่ได้เลย เขาพอใจในชื่อที่เราตั้งให้ตามพฤติกรรมของเขาค่ะ ค่ะคุณเนมิซิ
อันนี้คือรูปเทพีดาวไหนครับเนี่ยเทพีดาวอังคาร
<chuckles>
ยันยานใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาเป็นเจ้าของยานอวกาศค่ะ เป็นยังไงคะสวยสมวัยไหมคะ
ขอขอขอติงนิดนึงได้ไหมฮะเอ่อรูปโปรไฟล์นี่มันเหมือนกับรูปที่เวลาเขาเขาเรียกว่าอะไรเขาเขาทำพ็อปเอ่อรูปงานศพอ่ะมันจะเหมือนเหมือนคล้ายๆกันเลยนะใช่ไหมหรือยังไงฮะ
หือ อ๋อเป็นสี เป็นสีซีเปียโทนแบบนี้ พร้อมกับมีดอกไม้เป็นกรอบล้อมรอบ
อืม
โอ๊ย งั้นดิฉันต้องแสดง
อืมมันเหมือนกับรูปเอ่อที่เขาวางไว้หน้าศพยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะอันนี้เอ่อมันน่าจะไม่จรรโลงใจหรือเปล่าหรือไม่รู้นะอันนี้ก็อันนี้ถ้าไม่ใช่ก็ขอถอนนะฮะอืมน่าจะเป็นเทพีดาวอังคารนะ
ต้อง ต้องต้องถอน ต้องถอนแล้วค่ะนี่ระดับคุณ
ก็ดูแล้วก็หน้าตาป้องแบ๊วสวยสวยดีนะฮะอืม
นี่ ก็เป็นระดับคุณแม่เลยนะคะ คุณ ต้องขอถอนแล้วนะคะ
อืม
อา
ถอนหงอกนะฮะหรือไงฮะ
ถอนงอก
มีให้ถอนไหมฮะ
คือ มีสิคะเต็มหัวเลย
อ๋อนะครับ
จะเอาข้างไหน ที่ดิฉันต้องได้ยกขึ้นมาพูดเนี่ย
อืม
เพราะว่าตะกี้เพิ่งผ่านบูทกูของแท้มาค่ะคุณ Nemesis ทีนี้ก็พาจูงมือมา
อืม
มาถึงป้ายานบ้างนะคะ แล้วพูดถึงความพึงพอใจในชื่อที่เราเนี่ยตั้งให้เขา
อืม
เพราะมาจากพฤติกรรมของกลุ่มพวกเขานั่นเอง
อืม
ทีนี้ดิฉันขอพูดถึงเรื่องป้ายาหน่อย ในช่วงแรกที่ทุกคนถามกันนะคะว่า
ของแท้ กูนั่นคืออีควยแน่ๆ กูของแท้ กูของแท้ กูนั่นคืออีควยแน่ๆ ของแท้ กูนั่นคืออีควยแน่ๆ กูของแท้ กูของแท้ กูนั่นคืออีควยแน่ๆ